สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องผลจากการเข้ามาของจักรวรรดินิยมที่มีต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่ชาวตะวันตกเข้ามายึดครองดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น มีผลต่อภูมิภาคนี้อย่างไรบ้างนะคะ การเข้ามาครอบครองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในฐานะที่เป็นอาณานิคม แล้วก็แสวงหาผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจของชาติตะวันตกที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายๆด้านนั้นนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ ในด้านเศรษฐกิจค่ะ การเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของมหาอำนาจตะวันตกได้ทำลายระบบเศรษฐกิจแบบดั้งเดิม หรือเราจะเข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมนั้นนะคะ ก็คือมีลักษณะคล้ายๆกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ประชาชนผู้คนนะคะ จะดำรงชีวิตแบบพออยู่พอกินนั่นเองนะคะ ไม่เน้นจับจ่ายใช้สอยเพื่อการค้าขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ พอได้ทำลายระบบเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งเป็นระบบเศรษฐกิจแบบดั้งเดิม หรือระบบเศรษฐกิจที่ทำการผลิตเพื่อยังชีพ มาเป็นเศรษฐกิจเพื่อการค้า เศรษฐกิจเพื่อการค้าก็คือเน้น เกี่ยวกับการส่งออกผลิตสินค้าให้ได้จำนวนมากที่สุด แล้วก็ขายให้ได้กำไรมากที่สุดนั่นเองนะคะ อันเป็นระบบที่ส่งเสริมให้ราษฎรทำการผลิตเพียงอย่างเดียว โดยผลิตให้ได้ปริมาณที่มากที่สุดเพื่อส่งออกขายในต่างประเทศ เช่นให้ปลูกพืชหรือทำการเกษตรอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำให้ผู้ผลิตขาดแคลนผลผลิตอย่างอื่นที่จำเป็นต่อชีวิตนะคะ ในอดีตนั้นเรา มักจะปลูกพืชหลายๆชนิดนะคะ อย่างเช่นปลูกมะพร้าว ปลูกพริก ปลูกมะนาว ปลูกข้าว ปลูกผลไม้ ปลูกผักเพื่อดำรงชีวิต ดำรงชีพ แต่การผลิตนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นเน้นการผลิต แบบ เพียงชนิดเดียวเพื่อให้ได้ปริมาณมากที่สุด เช่น เปลี่ยนจากการปลูกพืชหลายชนิดมาเป็นการปลูกข้าวเพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เป็นไงคะ เมื่อเราขายข้าวได้ เราก็จะเอานำเงินเนี่ยไปซื้อพริก ไปซื้อมะนาว ไปซื้อมะพร้าวนั่นเอง นี่คือเป็นรูปแบบเศรษฐกิจแบบใหม่ที่เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่อดีตนะคะ เริ่มจากการล่าอาณานิคมเป็นต้นมา นี่คือรูปแบบนะคะในอดีตที่ประชาชนมักจะมา มักจะมาแบบติดต่อ พูดคุยสานสัมพันธ์ แล้วก็การ มีปฏิสัมพันธ์ในชุมชนนะคะ มีการเอานำสินค้ามาแลกเปลี่ยนกัน หรือว่าการมาช่วยเหลือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนั่นเองนะคะ นี่คือเป็นชุมชนของชาวมุสลิมนะคะในอดีต คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ เศรษฐกิจเพื่อการค้ามีลักษณะอย่างไร แม้ว่าจะขายผลผลิตของตนเพื่อเอาเงินที่ได้นะคะไปซื้อปัจจัยอื่นๆ แต่ก็มีปัญหาตามมาเพราะราคาสินค้าขึ้นอยู่กับตลาดนะคะ โดยผู้ที่ กำหนดราคานั้นไม่ใช่ผู้ผลิต แต่คือพ่อค้าคนกลางนั่นเอง ผู้ผลิตไม่สามารถกำหนดราคาเองได้นะคะ และการขยายตัวทางการเกษตรและการค้านั้นที่จริงแล้วผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นั้นก็ไม่ใช่ชาวพื้นเมือง แต่กลับเป็นผู้ปกครองนะคะ จากตะวันตกไม่ว่าจะเป็นชาวอังกฤษชาวฮอลันดา ชาวสเปน หรือแม้กระทั่งชาวฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ และพ่อค้าพ่อค้าคนกลางนะคะที่เป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวอินเดียแล้วก็ชาวจีนนะคะที่ เดินทางเข้ามายังประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยผู้ที่นำชาวอินเดียชาวจีนเข้ามาก็คือพวกชาวตะวันตกนั่นเองนะคะ ส่งผลให้ชาวอินเดียกับชาวจีนเข้ามาคุมวิถีชีวิตของ ทางเศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ นี่คือแผนที่ทรัพยากรนะคะที่ทำขึ้นในอดีตนะคะเขาจะสำรวจว่าประเทศใดมีทรัพยากรใดอยู่เยอะนะคะ โดยจะเป็นทั้งทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรแร่ธาตุนั่นเองนะคะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ชาวตะวันตกนั้นต้องการที่จะกอบโกยเอาไปเพื่อเป็นประโยชน์ของประเทศตน แล้วก็ประโยชน์ส่วนตนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะผลกระทบทางด้านสังคม การเข้ามาของจักรวรรดินิยมตะวันตกมีผลต่อสังคมอันต่อเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจก็คือ หนึ่ง ค่ะ ปัญหาชนกลุ่มน้อยนะคะ เนื่องจากความต้องการแรงงานของนายทุนตะวันตก จึงได้ชักชวนชาวจีนและชาวอินเดียเข้ามาเป็นแรงงาน ซึ่งเป็นการเพิ่มคนต่างด้าวนะคะ ให้กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้มีจำนวนมากขึ้นในช่วงแรกนะคะ การเข้ามาของชนกลุ่มน้อย ภายใต้การปกครองของตะวันตกนั้นไม่ค่อยมีปัญหา แต่เมื่อภายหลังนะคะ ที่ชาวตะวันตกนะคะ เหล่านี้ได้กลับประเทศของตนแล้ว เขาไม่เอาชนกลุ่มน้อยเหล่านี้นะคะ คือพวกชาวจีนชาวอินเดียกลับไปด้วย เขาก็กลับไปเฉพาะของเขานะคะ พวกแรงงานอพยพยังคงตั้งถิ่นฐานนะคะ และควบคุมเศรษฐกิจต่อไปค่ะ ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่น ปัญหาความขัดแย้งทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา การปกครอง อาทิปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศมาเลเซีย และก็ประเทศพม่านั่นเองนะคะ จนถึงขนาดว่าประเทศมาเลเซียนั้นมีการแบ่งแยกออกมาเป็นประเทศมาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์ได้เลยนะคะ นี่คือภาพในอดีตนะคะ ถ้าเห็นเจดีย์ขนาดใหญ่นี้ สังเกตไหมคะว่าเป็นภาพ อยู่ในประเทศใด นี่ก็คือเป็นภาพของเจดีย์เชเวดากองนะคะ อยู่ที่ประเทศพม่านั่นเอง ซึ่งจะมีชาวต่างชาติชาวตะวันตก แล้วก็ชาวพื้นเมืองที่อยู่ในภาพด้วยนะคะ จะเห็นว่าเห็นรูปแบบการแต่งกายของชาวพื้นเมือง แล้วก็ชาวตะวันตกด้วยนะคะ คำถามข้อที่สองค่ะ ความต้องการแรงงานของนายทุนตะวันตกได้ใครนะคะ เข้ามาเป็นแรงงานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอยู่สองชาตินะคะ มีอยู่สองชาติ คือใครบ้าง ตอบได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็เกิดสังคมแบบใหม่ที่เรียกว่าพหุสังคมคำว่าพหุแปลว่า หลากหลายนั่นเองนะคะ หลากหลายหรือว่ามากกว่าหนึ่งนั่นเองพหุแปลว่าหลากหลายนะคะ เนื่องจากการดึงเอาคนหลายเชื้อชาตินะคะ มาอยู่สังคมเดียวกันก็เกิดความหลากหลายในสังคมขึ้น ซึ่งแต่ละพวกแต่ละเชื้อชาติต่างก็มีอุดมการณ์มีทัศนคติ มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นการยากที่จะหลอมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จึงก่อให้เกิดความแตกแยก แล้วก็ขาดความสามัคคีดังประเทศมาเลเซียแล้วก็พม่านะคะ ภายในชาติเกิดขึ้น นอกจากนี้ก็เกิดระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ขึ้นมา คือการผลิตเพื่อการค้า เน้นเกี่ยวกับ การผลิตเพื่อส่งออก ผลิตสินค้าให้ได้เยอะๆ แล้วก็ขายให้ได้กำไรให้มากที่สุด นอกจากการผลิตเพื่อการค้าแล้วนะคะ ก็เกิดระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมในสังคมด้วย เป็นการนำค่านิยมแบบตะวันตกมาเผยแพร่ ทำให้ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับมาทั้งโดยเจตนาแล้วก็ไม่เจตนา เช่น ค่านิยมในการใช้เงินตราเป็นสื่อในการแลกเปลี่ยน แทนระบบการแลกเปลี่ยนแบบสิ่งของด้วยสิ่งของแบบโบราณนะคะ ข้อดีก็คือเป็นไงคะ มันสะดวกสบายมากขึ้น มันสามารถวัดมูลค่าของสินค้าได้มากขึ้นนะคะ ค่านิยมในการวัดความเจริญทางด้านวัตถุ เช่น ใครมีเสื้อผ้าที่ แพง มียี่ห้อ หรือว่าหรูหราสินค้านำเข้า ก็จะทำให้เห็นว่าคนนี้เนี่ยร่ำรวยเงินทองก็จะอยู่ในชนชั้นที่สูงกว่าตนนั่นเองนะคะ ก็จะมีค่านิยมทางด้านวัตถุเกิดขึ้น แล้วค่านิยมทางด้านวัตถุนั้นก็ยังส่งผลมาจนถึงปัจจุบันอย่างฝังรากแน่นมากนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ รวมทั้งชีวิตความเป็นอยู่แบบชาวตะวันตก เช่น การแต่งกาย อาหาร เครื่องใช้ต่างๆ เป็นต้นนะคะ นี่คือรูปแบบในอดีตนะคะ ในอดีตนั้นการแลกเปลี่ยนสินค้าก็มีหลายรูปแบบ แบบแรกนะคะ ในอดีตตั้งแต่เริ่มแรกก็คือสิ่งของแลกสิ่งของ มีปลาเอาไปแลกกระต่าย มีมะนาวเอาไปแลกเกลือ มีเกลือเอาไปแลกไข่ นี่คือเป็นแบบที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าการแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของมันเป็นสิ่งที่มีความไม่แน่นอน ก็คือปลาหนึ่งตัวจะแลกกระต่ายได้กี่กี่ตัว ปลาหนึ่งตัวสามารถแลกกระต่ายได้หนึ่งตัวหรือไม่ นี่คือเป็นปัญหา และอย่างที่สอง เอาปลาไปแลกกระต่าย ถ้าคนมีกระต่ายเขาไม่อยากได้ปลาจะทำอย่างไร เขาจะยอมให้แลกไหม นี่คือเป็นข้อเสียของการ แลกเปลี่ยนสินค้าในแบบที่หนึ่ง ส่วนในแบบที่สอง มันจะมีความสะดวกสบายมากขึ้น ก็คือให้เงินเป็นตัววัดมูลค่าของสินค้าและบริการ ถ้าเราอยากได้กะหล่ำปลีหนึ่งหัว เราก็ต้องให้เงินเป็นจำนวนกี่บาทกี่เหรียญ ถ้าเราเราอยากได้แตงโมหนึ่งลูก เราก็สามารถใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้ นี่คือข้อดีข้อที่ทำให้การแลกเปลี่ยนสินค้านั้นสะดวกสบายมากขึ้น แต่ปัจจุบันมีการแลกเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบไหนคะ แบบที่สาม ก็คือแบบ อิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าใช้อะไรคะ ใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์ในการแลกเปลี่ยนหรือว่าการอย่างเช่นการจ่าย โดยใช้ คิว อาร์ Code การโอนเงิน การจ่ายโดยใช้แบบพร้อมเพย์อะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือการแลกเปลี่ยนสินค้าอีกแบบหนึ่ง คือเราไม่ต้องจับเงินอย่างแท้จริง เราไม่ต้องจับเงินจริงๆ แต่เราก็สามารถแลกเปลี่ยนสินค้าได้นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เปลี่ยนแปลงด้านการศึกษาตามแบบตะวันตกด้วย ชาวตะวันตกที่เข้ามาปกครองอาณานิคมไม่ได้สนใจนะคะ ที่จะให้คนพื้นเมืองได้รับการศึกษาแบบเดียวกับชาวตะวันตก เพราะอะไรคะ ทั้งนี้เพราะอาจจะทำให้ยากต่อการปกครอง เมื่อคนมีความรู้ก็จะทำให้เราปกครองยากนะคะ เหมือนกับเราโกหกเด็ก เด็กที่เป็นเด็ก แรกเกิด เด็กที่เป็นแบบเด็กประถมอะไรอย่างนี้ค่ะ ว่าอย่าไปตรงนั้นนะ มันมีผีเป็นไงคะ เด็กก็จะเชื่อก็จะกลัวเหมือนกัน แต่พอเราโตขึ้นโตขึ้นเราก็จะรู้ว่าอย่าไปตรงนั้นนะ มันมีแมวเป้า อุ้ยเราก็จะว่ามันไม่มีจริงหรอกแมวเป้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือยิ่งโตยิ่งมีความรู้มากก็จะทำให้เป็นไงคะยากต่อการปกครอง ความคิดนี้ก็เป็นเหมือนกันชาวตะวันตกก็จะมีความคิดว่าถ้าคนชาวพื้นเมืองมีความรู้ก็จะทำให้การปกครองนั้นยากนั่นเองนะคะ ชาวพื้นเมืองก็จะต่อต้านขัดขืนได้ง่าย ดังนั้นการศึกษาระดับสูงที่จัดให้คนพื้นเมือง จึงเป็นวิชาเกี่ยวกับภาษาค่ะ เพื่อผลิตคนออกมาเป็นล่าม และการแปล การเป็นล่ามก็คือเป็นล่ามระหว่างใครกับใครคะ ก็คือชาวตะวันตกนั่นเอง ชาวตะวัน ตก กับชาวพื้นเมืองนั่นเองนะคะ เป็นสื่อกลางให้กับสองคนให้คุยกันรู้เรื่องนั่นเองนะคะ เพื่อใช้ทำงานในหน่วยงานอาณานิคมของตัวเองเท่านั้น คำถามข้อที่สามค่ะ การศึกษาระดับสูงที่ชาวตะวันตกจัดให้คนพื้นเมืองเป็นวิชาประเภทใด เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นวิชาเกี่ยวกับอะไร ผลิตคนไปเป็นอะไร นั่นเอง ด้านการเมืองการปกครองค่ะ มหาอำนาจตะวันตกได้เข้ามาทำลายระบบการเมืองการปกครองแบบดั้งเดิมของหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นอังกฤษนะคะ ทำลายระบบการเมืองการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นประมุขในพม่า จนในปัจจุบันเองคะ ประเทศพม่าไม่มีการปกครองแบบระบบกษัตริย์แล้วนะคะ สเปนก็ทำลายระบบการปกครองระบบหมู่บ้านของฟิลิปปินส์ ในอดีตฟิลิปปินส์มีการปกครองเป็นหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านแต่ละเกาะปกครองกันเอง เพราะว่าประเทศฟิลิปปินส์เป็นหมู่เกาะไม่สามารถที่จะสัญจรนะคะ ไปปกครองทั่วทั้ง เจ็ดพัน กว่าเกาะได้นั่นเอง จึงให้อำนาจเด็ดขาดอยู่ที่ระบบการปกครองของหมู่บ้าน ฮอลันดาก็ทำลายระบบรัฐอิสระค่ะ รัฐอิสระของอินโดนีเซียให้กลายมาเป็นการปกครองแบบรวมศูนย์นะคะ อยู่ภายใต้รัฐบาลเดียวนั่นเองนะคะ ทำให้การปกครองในแต่ละประเทศนั้นมีลักษณะรูปแบบการปกครองเหมือนชาวตะวันตกที่เขากำหนดมานั่นเองนะคะ คือการปกครองแบบรวมศูนย์ภายใต้รัฐบาลเดียว ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับประเทศที่กล่าวมานะคะ เช่นไม่เหมาะกับประเทศฟิลิปปินส์ หรือว่าไม่เหมาะกับประเทศอินโดนีเซียเท่าที่ควรนั่นเอง คำถามข้อที่สี่ จงยกตัวอย่างระบบการเมืองการปกครองดั้งเดิมของหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ถูกทำลายโดยชาวตะวันตก จากข้อความที่ผ่านมานะคะ มีอยู่ สอง สาม ประเทศก็คือมีประเทศอะไรบ้างคะ มีประเทศพม่าเขาปกครองแบบไหน อะไรอีกคะ ฟิลิปปินส์ปกครองแบบไหน แล้วก็อินโดนีเซียเขาปกครองแบบไหนคะ ที่โดนทำลายไปโดยชาวตะวันตกนั่นเองตอบมามีสามข้อนะคะ หลังจากนั้นชาติตะวันตกเหล่านี้ได้นำระบบการเมืองการปกครองแบบใหม่มาใช้แทน โดยอิงรูปแบบการปกครองของประเทศตน เขาเชื่อว่าการปกครองของประเทศตนเนี่ยมันดีมันเลิศมันหรูแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็ได้มีการดัดแปลงนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของตนไปในตัวด้วย จึงเป็นการปกครองแบบครึ่งครึ่งกลางๆการเมืองการปกครองในระบบประชาธิปไตยของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงไม่พัฒนาเท่าที่ควร เพราะว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนที่มันดีมัน work เขาก็เอามาใช้ แต่เขาเอามาใช้ไม่หมด เขาก็ต้องมีการดัดแปลงเพื่อให้ชาวตะวันตกหรือประเทศ ประเทศแม่ประเทศตนเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดจากการนำมาใช้ในการปกครองประเทศลูกด้วยนะคะ ทำให้เกิดการผูกขาดอำนาจของผู้นำประเทศนะคะ คุ้นๆไหมคะอ่ะผลที่ตามมาคือการใช้ความรุนแรงนะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงอำนาจทางการเมือง เช่น รัฐประหารนะคะ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายๆประเทศนะคะ ก็มีการทำรัฐประหารก็คือการยึดอำนาจทางการเมืองนั่นเองนะคะ ยึดอำนาจด้วยตนด้วยการนองเลือด อาจจะก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองได้นะคะ สงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นก็คือในประเทศกัมพูชามีการประท้วง การประท้วงเกิดขึ้นได้ไหม การประท้วงเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ใช้ความรุนแรง แล้วก็ไม่ไปขัดต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นใช่ไหมคะ ก็ประเทศของเรานะคะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีการประท้วงเกิดขึ้นในหลายๆประเทศในหลายๆครั้งนะคะ มีการเดินขบวนต่อต้าน หรือการสังหารค่ะ นักการเมืองฝ่ายตรงข้าม การสังหารนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าสมมติว่านักการเมืองฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้ง หรือว่าประชาชนนะคะ ผู้คนรัก รักนักการเมืองคนนี้อ่ะไม่ได้และเราจะปล่อยให้นักการเมืองคนนี้อยู่ต่อไม่ได้ก็อาจจะเกิดการสังหารนักการเมืองเพื่อป้องกันให้ นักการเมืองคนนั้นนะคะเป็นผู้ป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยชนะการเลือกตั้งก็คือทำการสังหารเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีให้เห็นเช่นประเทศพม่านั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างสงครามกลางเมืองนะคะเป็นสงครามที่ชาวกัมพูชาฆ่าล้างกันเองนะคะ โดยจะมีคนตายเป็นจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็น เด็กเล็กแดงผู้หญิงหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์นะคะก็เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้แล้วก็สงครามนี้นะคะมีผู้คนตายเป็นจำนวนมากนะคะเป็นจำนวนล้านๆคนเขายังมี พิพิธภัณฑ์แล้วก็มีสุสานแสดงให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปในเนื้อหาของบทถัดไปนะคะแล้วก็นี่ก็คือตัวอย่างนะคะนายอูอองซานเป็น บิดาของนางองซานซูจีนักเรียนอาจจะเคยได้ยินบ้างนะคะคือเป็นผู้นำขบวนการชาตินิยมพม่าเรียกร้องเอกราชจากพม่าแล้วมีประชาชนมีผู้คนนะคะเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็รักนายอูอองซานมากจนฝ่ายตรงข้ามฝ่ายค้านนะคะหรือว่าคู่แข่งนั้นเห็นว่าไม่ได้การก็เลยมีการลอบสังหารนายอูอองซานนั่นเองเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมนะคะนี่คือตัวอย่างของ ระบบการเมืองนะคะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำถามข้อที่ห้าค่ะจงยกตัวอย่างผลจากการรับเอารูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบครึ่งครึ่งกลางๆจากตะวันตกมาสามข้อนะคะมีอะไรบ้าง อ่ะบทนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันในเรื่องถัดไปนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ